สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน คลิปนี้เราจะมาทำสูตรดูแลผิวมือและเท้ากันนะคะสำหรับใครที่มีผิวมือที่หยาบกร้านนะคะ แล้วก็ ด้าน เท้าไม่สวยนะคะ สูตรนี้เลยค่ะ เป็นสูตรที่ทำจากกาแฟค่ะ สูตรนี้เราจะทำ2ขั้นตอนนะคะทุกท่าน วันนี้เราจะมาทำขั้นตอนแรกคือการสครับผิวก่อนค่ะ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญนะคะเนาะสำหรับใครที่มีกาแฟนะคะ กาแฟก็ใช้กากของกาแฟเลยนะคะสำหรับใครที่ไม่มีกากกาแฟก็แนะนำว่าให้ใช้น้ำตาลทรายแดงหรือน้ำตาลทรายขาวได้เลยค่ะนะคะ วันนี้แขกจะทำด้วยกาแฟค่ะ กาแฟก็มีประโยชน์เยอะแยะมากมายสำหรับผิวพรรณนะคะ เคยลงคลิปให้ดูไปแล้วเนาะสำหรับประโยชน์ของกาแฟสำหรับผิวพรรณที่ทำตัวสครับผิวหน้าค่ะ นะคะ ก็ทำให้ผิวพรรณสวยด้วยค่ะนำกาแฟมาสครับเลยค่ะ ดื่มกาแฟเสร็จแล้วกากอย่าทิ้งค่ะนะคะสำหรับวันนี้ที่แขกจะทำนี่แขกจะทำใช้น้ำมันอะโวคาโดใส่ค่ะสำหรับใครที่มี oil มะกอกนะคะ ที่ทำอาหารน่ะใช้ oil มะกอกได้เลย หรือว่าน้ำมันมะพร้าวหรือน้ำมันที่คุณมีค่ะ สามารถใช้ได้เลยนะคะ เราจะใช้ส่วนผสมกาแฟกับ oil ค่ะ วันนี้สูตรของเราเราจะทำจาก oil อะโวคาโดเนาะเพราะว่าเราสกัดไว้เยอะทำไว้แล้วก็ต้องนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ค่ะนะคะ เพราะว่าน้ำมันอะโวคาโดที่สกัดได้ก็มีประโยชน์เยอะแยะมากมายสำหรับผิวพรรณค่ะทุกท่าน ไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ มี oil แบบไหนใช้แบบนั้นเลยค่ะ น้ำมันมะพร้าวก็ใช้ได้ค่ะ เรามาลงมือทำกันเลยค่ะทุกท่าน กาแฟวันนี้แขกจะใช้อยู่ที่ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ อยู่ที่คุณนะคะว่าทำมากทำน้อยสัดส่วนไม่มีตายตัวค่ะ ดูแค่ว่าใส่วัตถุดิบอะไรบ้างนะคะ พอได้กาแฟมาเราก็จะใส่น้ำมันอะโวคาโดที่สกัดไว้ลงไปเลยค่ะ ใส่มากใส่น้อยไม่มีสัดส่วนค่ะ พอใส่น้ำมันลงไปแล้วก็คนผสมให้เข้ากัน ถ้ายังข้นไปก็เติมน้ำมันลงไปอีกนะคะ แล้วก็คนผสมไปเลยค่ะ คนผสมให้น้ำมันกับกากกาแฟเข้ากันดีนะคะ หลังจากที่เราคนผสมเข้ากันดีแล้ว เราไปดูขั้นตอนการสครับผิวเลยค่ะ นำกาแฟกับน้ำมันที่ผสมกันไว้ ทาใส่ลงไปในมือแล้วก็ขัดนะคะ ขัดสครับผิวนะคะทุกคน ขัดเอาผิวที่ตายแล้วออกไปนะคะทุกคนเนาะ ขัดไปให้ทั่วเลยค่ะ อยากขัดตรงไหนก็ขัดไปเลย ขัดได้ทั้งแขนเลยนะคะ ค่อยๆขัดเบาๆนะคะทุกท่าน ขัดไปเรื่อยๆเลยค่ะ มือหยาบกร้านตรงไหนนะขัดไปให้ทั่วเลยค่ะทุกท่าน ขัด ไปประมาณ 5 นาที 10 นาทีแล้วไปล้างออกด้วยน้ำอุ่นตามด้วยน้ำเย็นค่ะ หลังจากที่เราล้างมาแล้วนะคะ ขัดผิวมาแล้วผิวนุ่มลื่นมากๆเลยค่ะ ทุกท่านแนะนำให้ทำใช้เลยนะคะ สูตรนี้ดีมากๆนะคะ ผิวนี่นุ่มลื่นมากเลย ทีนี้เรามาทำขั้นตอนที่2กันเลยค่ะ ขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นตอนของการทำสูตรครีมพอกผิวนะคะ หลังจากที่ขัดเอา อะไรเซลล์ผิวที่ตายแล้วออกไปแล้ว เราก็มาขั้นตอนนี้เลยค่ะ ใครมีครีมทาผิวแบบไหนก็ใช้แบบนั้นเลยนะคะ หรือว่าใครไม่ใช้ครีมทาผิวก็สามารถใช้ครีมของกลีเซอรีนได้เลยค่ะ แขกก็จะใช้อยู่ที่ประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะ ทำมากทำน้อยแล้วแต่คุณค่ะ สูตรนี้สามารถใช้ได้ทั้งร่างกายเลยนะคะ สำหรับผิวมือกับผิวเท้านะคะดีมาก ส่วนผสมตัวต่อไปก็คือแป้งข้าวโพดนั่นเองค่ะ สำหรับแป้งข้าวโพดก็มีสรรพคุณเยอะนะคะสำหรับผิวพรรณนะคะทำให้ผิวพรรณผ่องใสนะคะ เราก็จะใส่แป้งข้าวโพดลงไปอยู่ที่ประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะทุกท่าน หลังจากใส่แป้งข้าวโพดลงไปแล้วก็คนผสมให้เข้ากันกับครีมทาผิวที่เราใส่ไปในชามผสมเลยค่ะ คนผสมให้เข้ากันค่ะทุกท่าน แนะนำว่าให้ทำแต่ละครั้งทำแค่พอใช้ก็พอนะคะทุกท่าน หลังจากนั้นเราก็จะใส่แป้งข้าวโพดเติมลงไปอีกนะคะ สัดส่วนของวัตถุดิบไม่มีตายตัวนะคะ อยู่ที่ว่าคุณทำมากหรือทำน้อยนะคะ สามารถเพิ่มหรือลดได้เลยค่ะ เมื่อเราคนผสมตัวครีมกับแป้งข้าวโพดเข้ากันดีแล้ว วัตถุดิบตัวต่อไปนั่นก็คือชีสทำขนมปังเลยค่ะ อยู่ที่1ช้อนชาค่ะ เมื่อใส่ไปแล้วก็คนผสมให้เข้ากัน ถ้าใครมีชีสแบบผงก็สามารถใช้ได้เลยนะคะ เพราะว่ามี FC ถามมาว่าสามารถใช้ชีสแบบผงได้ไหม ใช้ได้เลยนะคะทุกท่าน เมื่อใส่ชีสไปแล้วก็บี้แล้วคนผสมให้เข้ากันกับแป้งข้าวโพดแล้วก็ครีมทาผิวอยู่ในชามค่ะ เมื่อคนผสมเข้ากันดีแล้ววัตถุดิบตัวต่อไปนั่นก็คือน้ำมะนาวเลยค่ะ เราจะใส่น้ำมะนาวอยู่ที่ประมาณ1ช้อนชานะคะทุกท่าน น้ำมะนาวก็ทำให้ผิวพรรณผ่องใสนะคะ ผิวขาวใสค่ะ เพราะว่าน้ำมะนาวก็มีวิตามินซีเยอะเนาะ มันก็ทำให้ผิวพรรณของเราผ่องใสนั่นเอง เมื่อใส่น้ำมะนาวไปแล้วคนผสมให้เข้ากันดีเลยค่ะ คนผสมไปเรื่อยๆให้วัตถุดิบเข้ากันดีนะคะ เมื่อเราคนผสมเข้ากันดีแล้วมาชมขั้นตอนการใช้สูตรเลยค่ะ สำหรับวิธีการใช้ก็ใช้ไม่ยากนะคะทุกท่าน เพราะว่าเราได้สครับผิวมือเอาไว้แล้วนะคะเนาะไม่ว่าผิวมือผิวเท้าที่เราสครับเสร็จแล้วนะคะ เมื่อผสมสูตรได้ที่แล้วนำสูตรทาลงบนผิวเราเลยค่ะ พอกลงไปเลยนะคะ ไม่ต้องไปเสียดายค่ะ เพราะสูตรของเราทำไว้เองเรามีเยอะนะคะ พอกลงไปอยากพอกตรงไหนก็พอกลงไปเลยค่ะ แล้วก็นวดด้วยปลายนิ้วให้เบาๆนะคะ นวดให้ครีมที่เราทำไว้นะคะ ซึมซับเข้าไปสู่ผิวค่ะ ช่วยนวดให้ตัวครีมซึมเข้าไปสู่ผิวได้เร็วนะคะ เมื่อเรานวดลงไปเรื่อยๆนะจนเป็นที่พอใจแล้วเรารู้สึกว่าตัวครีมซึมซับเข้าไปดีแล้วเราทิ้งไว้ประมาณ 20 นาทีแล้วไปล้างออกนะคะทุกท่าน นวดไปเรื่อยๆนะคะ ทิ้งไว้ 20 นาทีแล้วไปล้างออกด้วยน้ำอุ่นตามด้วยน้ำเย็นนะคะ พอไปล้างมาแล้วผิวพรรณนุ่มรื่นมากๆเลยนะคะ ขาวกระจ่างใสผิวดูสะอาดมากเลยค่ะ แนะนำให้ทุกท่านทำใช้นะ เป็นสูตรที่ดีมากเลยค่ะ หลังจากที่เราล้างมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาบำรุงครีมทาผิวที่เรามีอยู่เลยนะคะทุกท่าน สำหรับสูตรสามารถเก็บไว้ในตู้เย็นได้7วันนะคะ ผิวนุ่มลื่นมากๆเลยค่ะทุกคนแนะนำให้ทุกคนทำใช้นะคะ สูตรนี้ดีมากๆค่ะ ทีนี้เราก็มาบำรุงครีมทาผิวที่เราใช้อยู่เป็นประจำเลยค่ะ เพื่อทำให้ผิวชุ่มชื้นเข้าไปอีกนะคะ มีครีมทาผิวแบบไหนก็ใช้แบบนั้นเลยค่ะ ถ้าหากเข้ามารับชมแล้วเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางเพจด้วยนะคะ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ทางเพจลงไปค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ